เหรอ
โดน
ทำอะไรกันจ้าสาวๆโอ
ส้มโดนก็เนี่ยมันลุมฮักไม่มีใค้รบอกเลยอ่ะ
ที่ไหนต้นหน้าบ้าน
เออเสียดายน่ะ
มีวันนั้นโป่มาบอกโป่มาบอกแล้วโป่มาบอกคุณยาย
วันนั้นพ่ออูมาบอกอ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
แล้วคุณยาย สงสัยหลับอยู่ อันนี้เป็นไอ้นี่นะคะมะรุมค่ะ
เสียดาย อร่อยด้วย
ของโปรด
แกงอร่อย
ของโปรดคุณจัสมินเขาชอบกินมากเลย
เนี่ย
แกงส้มมะรุม เดี๋ยวคุณยายจะแกงให้ ปอกเอาเปลือกมันออกดีๆนะลูกไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีเปลือกค้าง
เดี๋ยวเขาต้องลอกไปก่อน
หูหมดเลยนะ
ลอกอีกรอบนึง
ต้องเอายาใยมันออกใช่ไหม
เออ อันนี้เราก่อน
ไหนฝีมือ คุณลูกกับคุณยายอันไหน อันนี้นี่ยังออกไม่หมดเลย
ได้เดี๋ยวก็ลอกเอา
เดี๋ยวลองใหม่
เดี๋ยว
อืม
โอ้โห ได้กินตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย จริง ๆ ต้องไปสอยนะเนี่ยกับคุณยายนะเนี่ย
เสียดาย มันดกเกินงานก็เลยฮัก
อันนี้มันหักคุณยายไม่ได้สอยมา
อืม ทุกปีแม่สอยเลยแม่ไม่ได้ออกไปดูเลย ทุกปีนะแม่จะสอย กินเลยแกงหลายรอบ
เนี่ยได้กินละ
แกง
ได้กินต้นบ้านตัวเองด้วย
อร่อยด้วย
ดูดูดู ดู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 กล้วยบ้านเรา โอ้โห ดกไหมคะ
ไอ้มะละกอนั่นร่วงไปแล้วเหรอมะละกอตอแหลของแม่
<laughs> ไอ้ที่ลูกงอนๆนั่นเหรอดูแล้วดู ดูมะละกอ ดูมะละกอซาโอ้โห ดกไหมคะ ดกไหมคะมะละกอ ดูดูต้นนู้น
<laughs> ต้นนูนสิลูกไม่เหมือนเขานะ ลูกเหมือนมะม่วงอะแรก ที่มันเกิดครั้งแรก ใครก็เห็น
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Miki คนไทยในอเมริกาค่ะ ก็เราหลังจากที่เรากลับมาจากเที่ยวนะคะ กลับจากชุมพรพัทยา แล้วก็ กลับบ้านที่ตากนะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นวันแม่นะคะ 12 สิงหาเนาะ ก็เลยพา คุณแม่มาทานข้าวนะคะ ตอนนี้น้องจัสมินกำลังจะมัดผมให้คุณยายนะคะ ก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเนาะให้เยอะที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะคะ อยู่กับคุณยายได้ประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ ก่อนที่เราจะลงกรุงเทพนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางลงกรุงเทพนะคะ เราก็เลยแวะเที่ยวที่พัทยากันนะคะ พอดีเราก็มาเที่ยวเนาะ เราก็เลยแบบเช่าชุดถ่ายรูป แล้วก็มีเนี่ยค่ะ เขามาเรียนถ่ายรูปนะคะ เขาก็เลยเห็นน้องจัสมินใช่ไหมคะ เขาก็เลยขอ น้องจัสมินเป็นแบบให้หน่อยนะคะ เพราะว่าเขากำลังเรียนถ่ายรูปคุณครูเขาก็มาสอนอะไรแบบนี้ค่ะ เขาเห็นน้องจัสมินแบบน่ารัก เขาก็เลยขอถ่ายเนาะ เราก็จะมีภาพแบบสวยๆให้ทุกคนดูนะคะ คือเราไปแล้วเราแบบประทับใจมากไปนะ แต่เราไม่เคยไปเที่ยววัดอะไรแบบนี้นะคะ เราไปแต่แบบไปไหว้พระอะไรแบบนี้ค่ะ อุ๊ย เราประทับใจอ่ะ สวย เราชอบมากๆเลย ทำให้เรารู้สึกว่า หู ประเทศไทยนี่แบบว่ามี ประวัติศาสตร์ที่มันยาวนานแล้วมันยิ่งใหญ่จริงๆเลยนะคะ ตอนที่เราเรียนเราก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะ พอเรามาเห็นแบบนี้เราอินมากๆเลยเนาะ คือแบบชีวิตมีแต่เรียนแล้วก็ทำงานเนาะ ไม่ได้แบบมาเที่ยวจริงจังอะไรแบบนี้เนาะ ประทับใจมากๆ เดี๋ยวเราจะกลับไปอีกนะคะ ถ้าเราได้กลับไทยนะคะ อยุธยาเนาะ นี่นะคะ Unseen Thailand นะคะ ก็คนส่วนใหญ่ก็จะเห็นแต่ภาพเนาะที่เขาเอามาลงใช่ไหมคะ นี่ก็คือเศียรพระนะคะที่คือหล่นลงมาจากองค์พระเนาะ แล้วก็หล่นมาแบบเป็นร้อยปีแล้ว หล่นลงมาแล้วก็ต้นไทร เอ้ยไม่ใช่ค่ะ รากไม้เขาก็เลยแบบล้อมเศียรพระ แต่ก็น่ามหัศจรรย์นะคะ ก็คือทำไม คือรากไม้ก็ไม่ปิดหน้าของเศียรพระนะคะ คือจะเห็นหน้าเศียรพระโผล่มาเนาะ แล้วก็พอเราถึงกรุงเทพเนี่ย เราก็ตระเวนหาของทานกันนะคะ ก็เราก็ดูแบบจาก Google บ้าง ดูจากเขารีวิวอะไรเงี้ย เราอยากไปทานตรงไหนเราก็ไปนะคะ อันนี้เรามาทานที่ร้านอาหารเกาหลีนะคะ ก็จะมีพนักงานมาปิ้งย่างให้ ก็อร่อยนะคะ เครื่องเคียงเนี่ยก็คือบุฟเฟ่ต์นะคะ ทานได้ไม่อั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเนื้ออะไรแบบนี้อาหารจานเดียวเงี้ยก็ต้องสั่งนะคะ ถามว่าราคาแบบว่าแอบแพงไหม เราว่าก็แพงนะ ในความรู้สึกของเรานะ เพราะเรามีความรู้สึกว่า หมูเนื้ออะไรเงี้ยมันนิดเดียวเองแล้วมันจานเล็ก มันก็คล้ายๆกับหมูกระทะบ้านเราเนาะ <chuckles> อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าคุณภาพของหมูอะไรก็โอเคค่ะ ก็ถือว่าอร่อยเนาะ แต่ว่าถามเราว่ามัน <tsk> เหมาะสมกับราคาไหม เราก็ว่าไม่นะ เราซื้อหมูมาปิ้งเองดีกว่าไหม อะไรแบบนี้ <chuckles> แต่ว่าก็อร่อยค่ะ ได้บรรยากาศเนาะของเกาหลีอะไรแบบนี้ค่ะ คงจะเสียค่าพนักงานมาปิ้งย่างให้นะคะ ก็จะมีพนักงานมาปิ้งย่างให้เราแบบนี้เนาะ ใส่คงกลัวเราทำเลอะอะ <chuckles> แต่ว่าหมูอร่อยนะคะ ใช้ได้ค่ะ
สิ่งเดียวอ่ะ
รอกินอะไรนะ
เสี่ยว
รอกินอะไรคะคุณ
เสี่ยวหลงเปา
อ๋อ ดันด้นมาถึงนี่เลยเนี่ยนะ
เออด้านด้อมมาถึงนี่เพื่อกินเสี่ยวหลงเปา
เออคิวยาว
ร้านมันเล็กไงมันไม่มีโต๊ะนั่งข้างใน
แล้วเราก็นัดเจอน้อง
เอาไหนวะเมื่อกี้
คือน้องเนี่ยเขาเรียนพยาบาลกับเรามาสถาบันเดียวกันเนาะ แล้วก็จบมาพร้อมกัน แล้วก็มาทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเดียวกันด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนตาก
ข้างขวาอย่าเอานะข้างขวาห้ามนะ
เหมือนกันด้วยเนาะ แต่พอดีน้องเขาออกจากพยาบาลนะคะ
ข้างขวา
ไปทำงานที่เขาชอบที่เขารักนะคะ
easy ซ้าย easy ซ้ายอ่ะ easy ซ้ายอ่ะห้าม
แล้วก็ไปเรียนต่อเนาะ
อีอันเนี้ยอีอันเนี้ย
ก็ไม่ได้เจอกันนานมากพอดีน้องเขาอยู่กรุงเทพพอดี
easy เห็นไหม
น้องเขาก็เลยถามว่า เออพี่อยู่กรุงเทพเหรอ
แม่จำได้
ก็เลยนัดมาเจอกันที่ไอคอนสยามนะคะ ก็พอดีเราก็อยู่ใกล้ๆเราก็เดินมาได้เนาะ แต่น้องเขาต้องขับรถมา ก็ขอบคุณน้องเขามากๆเลยนะคะ ที่โอ้โหนึกถึงกันแล้วก็ขับรถมาหา แล้วก็มานั่งทานข้าว มานั่งคุยกันเนาะก็เดี๋ยวกลับไปรอบหน้านะคะก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกแล้วก็อาจจะได้คุยกันยาวมากกว่านี้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยเนาะ ก็สนุกมีความสุขนะคะได้เจอเพื่อนเก่าเนาะได้เจอ
แรกไปก็สนุกสนานไงพอไปครั้งที่สองครั้งที่สามเขาก็ นะคะก็ถามว่าแล้วเป็นไงไปแล้วเป็นยังไง เป็นยังไงเขาเคยเห็นสังคมแล้ว เหมือนแบบไปนั่งฟังภาษาใช่
และเราก็เดินทางมาถึงซานตาเฟนะคะเรากลับมาซานตาเฟแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะที่ซานตาเฟมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลยนะคะเป็นช่วงซัมเมอร์นะคะ คนมาเที่ยวเยอะมากเลยค่ะทุกคนเยอะ เยอะกว่าปีแรกที่เรามาถึงซานตาเฟมันเหมือนกับว่าเขาไม่ได้เที่ยวกันนานมากแล้วอัดอั้นก็มาเที่ยวโอ้โห ซานตาเฟไม่เคยแบบรถติดแน่นขนาดนี้นะคะคือแน่นมากจริงๆคือเยอะจนเรามีความรู้สึกว่ามันไม่สนุกแล้วมันเยอะเกิน <laughs> ไม่มีที่จอดรถนะคะแล้วก็คนแน่นนะคะแต่ว่ามันก็ดีมากเลยอ่ะมันบ่งบอกว่าเอ้ยเศรษฐกิจมันกลับมา น่าจะดีขึ้นมีนักท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ค่ะแล้วคนก็ จะได้มีรายได้นะคะแล้วซานตาเฟก็ไม่เงียบเนาะสนุกขึ้นทำให้มีชีวิตชีวานะคะ กลับมาบ้านนะคะ พีชสุกเต็มต้นเลยค่ะทุกคนเรานี่ต้องแบบทยอยเก็บทยอยเก็บแล้วก็เอาไปแจกคนนั้นแจกคนนี้นะคะคือเยอะมากๆปีนี้นี่แบบพีชเยอะกว่าปีที่แล้วอีกนะคะแล้วก็ลูกใหญ่มากๆเลยเนาะ เต็มต้นเลยค่ะคือเราต้องแจกนะคะไม่งั้นมันเน่าเราแบบทานไม่ทันนะคะเยอะจริงๆเนาะ
เฮ้ยทุกคนมันสุกหมดแล้ว
ก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะคะทุกคนมาช่วยที่ร้านเนาะแต่เราก็ไม่ได้ไปทุกวันนะคะแต่ก็ไปช่วยบ้างช่วงยุ่งๆนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะตอนนี้เราก็กลับมาที่ซานตาเฟนิวเม็กซิโก อย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็เก็บเกี่ยวความสุขที่ประเทศไทยมาเต็มที่เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามและรับชมค่ะสวัสดีค่ะ